นี่จ้ะ ก๋วยจั๊บฝีมือฉันเอง เครื่องโคตรแน่นบอกเลย น่ากินมาก นี่ มีทั้งไส้ใหญ่ หัวใจ เสี่ยงจี้ ตับจ้ะ อื้อหือ น้ำลายไหล มาเด้อใครอยาก มาจ้ะทุกคน ก๋วยจั๊บโคตรอร่อยอะ ทำเอง พออยากกินไง ที่เราไลฟ์สดกันเมื่อกลางวันใช่ไหม ผัวบอกว่าอยากกินอันที่เมียทำ โคตรดี เป็นนุ่ม เหนียวนุ่ม ใครอยู่ขออนุญาตเลย ไส้จ้ะ ไส้ใหญ่ เปื่อยๆ กระเพาะ อร่อย เครื่องในแบบจุมาก อันนี้หัวใจ มาจ้ะทุกคน นี่เป็นเนื้อหมู ทำเอง มีหูหมูนะ ไปเห็นหูหมูสองอัน ถ้าเป็นคนชอบกินกระดูกอ่อนที่มันกรึบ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  อันนี้เสี่ยงจี้จ้ะ พรุ่งนี้ยิ่งจะอร่อยกว่านี้นะ เพราะว่าน้ำซุปมันจะเข้าไปในเครื่องใน อร่อยไหมปะ หมูกรอบ หมูกรอบซื้อเข้ามาไม่ได้ทำเอง ถ้าทำหมูกรอบเองป่านนี้ก็ยังไม่ได้กิน หมูกรอบกับปอด ไหนตับวะ ไม่ได้กินข้าวเมื่อวันนึง ต่อกันที่ตับ นอนอยากกินอยู่ 2 วัน เพราะว่าเวลาทำมันเยอะ กินแปดถ้วยก็ไม่หมดอ่ะ ว่าทำไมเราร้อนอ่ะ ซื้ออย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ แต่มันหลายอย่าง มันก๋วยจั๊บถ้าไม่ครบเครื่องก็ไปเลย มันไข่ รู้สึกว่าวันนี้ enjoy eating มากเลย อร่อย รู้สึกว่าชามนี่จะแน่น กระเพาะกระใส่หรือเปล่า คำนี้ คำนี้ รวมมิตร มีเลือดหมูแล้ว ถ้าแม่กินไม่หมด ป้าต้องรับผิดชอบนะเนี่ย คำโคตรใหญ่เลย นี่ขนาดใส่อย่างละนิดนะเนี่ย ตับ ทุกคนก็จะอิ่ม กินไม่หมดซ้ำเลย ยัดไม่ลง แต่กินได้เยอะมากเลยนะ ขอหมูกรอบอีกคำหนึ่ง โอ้ หมูกรอบตอนใหญ่มาก โคตรเต็มปาก หมูกรอบขีดอะไรนะ 50 เหรอ
7
พอใจมากแล้วนะ กินได้ครึ่งคำ ไปแล้วทุกคน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า